ข่าวด่วนทุกคน ขึ้นป้ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทั่วจังหวัดนครราชสีมาอีกแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนห้างดังอย่างวิสโก้โฮเซลเนี่ย ก็ได้มีการครับทุกคนขึ้น ad น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน โอ้โหเรียกได้ว่าป้ายใหญ่สุดๆนะครับ อันนี้เป็น ad ใหม่ครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นงานเฉพาะกิจนะครับ วันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ คอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และน้องต้นข้าวอาสยามนั่นเองครับ น้องต้นข้าวจะอยู่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับกับพรีเซนเตอร์สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนั่นเองครับเรียกได้ว่าขึ้นป้ายน้องเนี่ยโอ้โหนะครับยิ่งใหญ่อลังการทั่วเมืองโคราช แล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่ไปถ่ายรูปกับน้องมา เป็นรูปโปสเตอร์นะทุกคนที่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลย ขนาดคุณพ่อเนี่ยท่านตัวใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนดูสินะครับทุกคนแต่ว่าป้ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับโอ้โหช่วงนี้ก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับเชื่อว่า ad ห้างต่างๆเนี่ยก็จะนำรูปน้องเนี่ยไปลงคู่กับสาหร่ายเถ้าแก่น้อย อย่างแน่นอนครับทุกคนเรียกได้ว่าดังทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆครับเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยภูมิใจนะครับเมื่อได้เห็น ad ต่างๆ โฆษณาต่างๆ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อยู่บนสื่อโซเชียลต่างๆครับทุกคน อันนี้คือการตอกย้ำความปัง แล้วก็ตอกย้ำความเป็นมหาชนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆครับ เพราะว่าหนึ่งเลยอย่างที่อุ้มข่าวกระแสบอกนะครับว่าการที่จะได้รับเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องเอ่อวางตัวดีแค่ไหนต้อง ประพฤติปฏิบัติตัวแบบไหนพรีเซนเตอร์หรือว่า product ต่างๆเนี่ยถึงเลือกน้องเป็นพรีเซนเตอร์ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโอ้ศิลปินดาราหลายคนนะทำงานมาหลายปีมากๆ บางคนไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เลยครับทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยด้วยกระแสความแรงด้วยแรง support ของ เอฟ ซี แฟนคลับนี่เลยครับที่ช่วยให้น้องได้เป็นพรีเซนเตอร์จนถึงทุกวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ากระแสน้องแรงอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะด้วยความใจบุญนะครับด้วยด้วยความช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเล็งเห็นรวมถึง product สินค้าต่างๆครับที่เล็งเห็นในความแรงและก็ความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับอย่างเช่นกังนำคลินิกแบบนี้เลย หรือแม้กระทั่งสาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งได้เป็นพรีเซนเตอร์สองตัวแล้วนะเก่งมากสำหรับลูกสาวนะครับตอนนี้นะครับรูปน้องเนี่ยโอ้โหก็ขึ้นแบบโชว์แบบทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะ สุดยอดมากๆเลยครับแล้วก็อิ่มเนี่ยคืออยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าการที่พวกเราไปกดไลค์กดแชร์เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยจะทำให้ ในเรื่องของ product สินค้าต่างๆครับก็จะหันมา follow น้องมากยิ่งขึ้นหันมาสนใจน้องยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนเมื่อถูกแชร์เมื่อได้รับกระแสที่ดีนั่นเองครับก็อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งเนาะที่อิมเชื่อว่าเป็นจากพลังของ เอฟ ซี แฟนคลับจริงๆถ้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ได้รับพลังจาก เอฟ ซี แฟนคลับอย่างเช่นการดันให้น้องเนี่ยได้รับขวัญใจมหาชนในตอนนั้นครับทุกคนอย่างคมชัดลึกอวอร์ดอย่างที่อิมข่าวกระแสพูดเอาไว้เสมอว่าสิ่งที่ตามมานั่นก็คืองานพรีเซนเตอร์หรือว่างานอะไรต่างๆที่เข้ามาแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้เป็นน้องเนี่ยก็จะได้รับรายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ รายได้ส่วนนี้ ก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นเป็นความตั้งใจของอุ๋งอิ๋งอ่ะแล้วก็เป็นความที่แบบว่าน้องสู้ชีวิตมาจริงๆอ่ะนะครับน้องสมควรจะได้จริงๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องด้วยแล้วก็วันนี้ขอบคุณนะครับทางด้านพ่อพ่อแม่แม่เนาะที่ได้มีการนะครับส่งรูปมาให้อิ่มข่าวกระแสได้ชมกันนะครับบางคนนี่คือแบบนะไปแบบว่าถ่ายรูปคู่กับน้องก็คือไปถ่ายรูปคู่โปสเตอร์แค่นี้ก็มีความสุขแล้วอย่างบางคนนะครับที่เห็นอุ๋งอิ๋งแบบตามรถอย่างเงี้ยอย่างเช่นรถสาวน้อยเพชรบ้านแพงวิ่งผ่านแบบเนี้ยบางคนโบกมือ bye bye นะครับแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่มาแค่นี้ เอฟ ซี ก็มีความสุขแล้วเนาะแค่ได้เห็นรูปของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ ของความดีแล้วก็ของความน่ารักแล้วก็ของความกตัญญูนะครับแฟนๆก็เลยรักน้องมากมายขนาดนี้นะครับ โอ้โหตอนนี้มาลัยทะลุล้านแล้วแล้วก็ยังไม่รวมนะครับอะไรต่างๆครับทุกคนที่ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านฮักต่างๆที่กำลังรวบรวมมาลัยให้กับน้องเนี่ยเยอะแยะมากมายครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็มารอติดตามกันว่าวันเปิดฤดูกาลของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย จะปังจะปั๊วขนาดไหนนะครับทุกคนนะก็ต้องมารอติดตามกันแล้วก็ ในส่วนของอิ่มข่าวกระแสนะครับวันเปิดเออวันเปิดวงเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับท่านไหนที่จะไปบ้างนะครับคอมเมนต์มาหน่อยหรือใครที่เข้าไปในรอในกลุ่มปิดแล้วนะครับอันนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีทางด้านโตเกียวมิวสิกเนาะมาร่วม collab กันด้วยแล้วก็มีอีกหลากหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นรถแห่ต่างๆครับที่มาร่วมงานนี้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องมารอนะครับนะ มารอติดตามกันโอ้โหทุกคนรูปลูกสาวแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมาก นะครับแล้วก็เชื่อว่า ตอนนี้นะครับอุ้มอิมเชื่อว่าตอนนี้ แฟนๆนะทุกคนแฟนๆก็แบบนะกำลังแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเห็นรูปอุ๋งอิ๋งที่ไหนคนบางทีก็จะส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูแบบนี้แหละครับทุกคนเหมือนคุณพ่อท่านนี้นะครับ น่ารักมากๆนะครับแล้วก็อิ่มข่าวกระแสเนาะก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า อ่าอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งคือสัญลักษณ์ของความสุขของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็เป็นไอดอลของคนสู้ชีวิตเวลาที่ได้เจอน้องไม่ว่าจะเป็นรูปภาพต่างๆเหมือนมันมีพลังอะไรบางอย่างให้หลายคนเนี่ยสู้ชีวิตตามน้องนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าตัวเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเท่านี้ครับโหนะครับมาทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมแล้วก็มาหาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับทุกคนก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยแล้วก็รอติดตามเห็นบอกว่าหลังจากเปิดฤดูกาลเสร็จนะครับพ่อฮักแม่ฮักเนี่ยก็จะตามมาจากบ้านแพงครับทุกคนโกสุมพิสัยนะครับแล้วก็ตามมาที่ แล้วก็ตามมาที่เขาเรียกว่าอะไรนะตามมาโคราชเนาะทุกคนก็จะเป็นงานมินิคอนเสิร์ตของน้องต่อนั่นเองนะครับเห็นบอกว่าบ้านฮักก็คือจะตามมาให้กำลังใจถึงที่นี่เลยสุดมากๆพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับซึ่งอุ้มอิมเนี่ยก็คงจะ อยู่ไม่ได้เพราะว่า ต้องจัดรายการด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะมาอ่านข่าวพอไปปุ๊บเนี่ยก็กลับมาจัดรายการอ่านข่าววันเปิดฤดูกาลเลยอาจจะเป็นในเรื่องของมาลัยล้านอะไรต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ฝากทุกคนเข้ามา support อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับในช่วงคนลุกทุ่งนะครับทุกคนในช่วงม่วนซื่นขึ้นร้อยสามก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ได้มีการส่งข้อมูลมาให้อิ่มเนาะตอนนี้โอ้โหถูกแชร์กันเยอะมากเลยนะครับอ่าป้ายเนี่ยก็น่าจะมีการแบบว่า ถ่ายกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับนะคิดว่าแบบถ่ายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมี ad เดี๋ยวมีป้ายเดี๋ยวมีโฆษณาอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับสำหรับข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ